ไข่น้ำจิงจูฉ่าย พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ จิงจูฉ่ายก็หน้าตาแบบนี้นะครับสรรพคุณมากมายนะครับที่สำคัญนี่ก็ รักษามะเร็งแล้วก็ต้านด้วยนะครับเยี่ยมเลยนะครับนี่ไข่ไก่2 ฟอง ไข่น้ำเราก็จะมีหมูด้วยนะครับหมูสับ หมักหมู ใส่ไป กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่โขลกลงกันแล้ว สูตรเดิมๆ ซอสปรุงรสฝาเขียว แป้งมันก็ใส่นิดหน่อยนะครับจะได้เกาะ เหนียวดี น้ำเปล่าก็จะใส่นิดนึงหมูกันนุ่มๆเสร็จแล้วก็ขยำ ต่อไปก็ ตอกไข่ใส่ถ้วย ไข่นี่เราใช้2 ฟองนะครับ ก็จะตีเหมือนไข่เจียว จิงจูฉ่ายแล้วก็จะเด็ดมาแล้วนะครับเด็ดมาเป็นใบๆแบบนี้นะครับก้านไม่เอานี่เป็นแบบนี้ ไข่น้ำสูตรนี้ก็จะ ไม่ใส่น้ำมันนะครับไม่ทำเหมือนไข่เจียวนะครับอันนี้ก็จะใส่ในน้ำเลย นี่นะครับเพื่อสุขภาพใส่ลงไป แล้วก็คนน้ำนี้ต้องเดือดก่อนนะครับ ถ้าน้ำไม่เดือดเนี่ย ข้นคลักแน่นอน นี่ต้องอย่างนี้เนี่ย ยังไม่คนนะครับก็จะปล่อยให้ไข่สุกก่อน นี่นะครับ ถ้าเป็นคนเดี๋ยวน้ำจะข้น น้ำขุ่น นี่ปล่อยให้ไข่สุกเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไข่ได้ที่ดีแล้วก็ จะใส่หมูนะครับนี่นะครับหมูก็ขออนุญาตครับใช้มือดีกว่า ปั้นเป็นก้อนๆใส่ลงไปเลย จะก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ตามชอบ นี่ครับปั้นแล้วก็ จะไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับนี่ น้ำจะได้ไม่ขุ่น กับหน้าหมู เกลือ ซอสปรุงรสฝาเขียว นิดหน่อย อันนี้จะเป็นผงปรุงรสนะครับ นี่ก็จะ คนให้เข้ากันดี นี่นะครับไข่เพื่อสุขภาพนะครับไม่ต้องใช้น้ำมัน ไข่น้ำเหมือนกัน ทุกอย่างสุกได้ที่ดีแล้วก็จะใส่จิงจูฉ่ายลงไป ใส่แล้วก็ คนให้จม จิงจูฉ่ายนี่ก็ สุกง่ายนะครับปกติก็ ไม่ต้อง ใส่ไปก็ได้แต่อันนี้ก็นี่นะครับให้เขาไวๆ เสร็จแล้วก็พอเลยนะครับปิดไฟ จัดใส่ชาม หอมมากหอมมาก จัดใส่ชามเสร็จแล้วก็จะโรยด้วยกระเทียมเจียวหอมๆแบบนี้ ไข่น้ำจิงจูฉ่ายพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับสับของเราเนี่ยปั้นเป็นก้อนใหญ่ๆกันเลยนะครับสะใจนะครับไข่ของเราก็นี่ไม่ใส่น้ำมันนะครับ แบบนี้นี่จิงจูฉ่ายก็เพื่อสุขภาพแน่นอน ไข่น้ำจิงจูฉ่ายขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็จัดใส่ถ้วยแบ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ สับของเรานี่ ก้อนใหญ่ๆกันเลย บะหมี่บอกไม่พอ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  คำแรกก็ ไข่กับหมูจิงจูฉ่ายด้วยนี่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 แบบนี้นะครับ เป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อน โอ้โหเต็มปากเต็มคำคำใหญ่มาก สับนะครับ อากาศเย็นนะครับสดน้ำร้อนๆนี่ โล่งคอเลย
Okay.
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่สดน้ำนะครับซัดข้าวก่อน เอาแล้วสดน้ำสดน้ำสดน้ำ เอาเป่าเป่าเป่า เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ